สำหรับนักแสดงนั้นการได้รับบทดีๆ นอกจากจะเป็นการช่วยแจ้งเกิดแล้วนะคะ ก็ยังถือว่าเป็นการฝึกฝีมือทางการแสดงอีกด้วยค่ะ ซึ่งกอล์ฟ อัครานั้นได้ตัดสินใจอำลาวงการ หลังจากฝากผลงานการแสดงเอาไว้ 12 ปี ด้วยเหตุผลที่ว่าอิ่มตัวกับทุกบทบาท ติดตามในไทยบันเทิงคืนนี้ค่ะ
พี่ทำงานอะไร
การต่อสู้มือเปล่าแบบมวยโบราณ จุดเด่นของภาพยนตร์เรื่องไชยา ที่แม้จะทำรายได้ไม่มากนัก แต่ก็สร้างชื่อให้กับกอล์ฟ อัครา อมาตยกุล ผู้มารับบทเด็กหนุ่มสุราษฎร์ที่อยากเป็นนักมวยไทยอาชีพ โดยกอล์ฟ อัคราบอกว่านี่เป็นภาพยนตร์เรื่องสำคัญที่เขาประทับใจมากที่สุด กว่า 12 ปีที่อยู่ในวงการบันเทิง กอล์ฟ อัครารับบทบาทการแสดงหลากหลาย ทั้งพระเอกอกสามศอกในปลายเทียน สายโลหิต รวมถึงการเปลี่ยนภาพลักษณ์เป็นแนวหวือหวาในแม่เบี้ย นอกจากนั้นยังมีหนังผีและเรื่องราวความเชื่อ ซึ่งกอล์ฟ อัครามักเป็นหนึ่งในนักแสดงอันดับต้นๆที่ผู้กำกับเลือกให้เป็นพระเอก โดยทุกบทบาทล้วนเป็นประสบการณ์ให้กับนักแสดงชายที่ขึ้นชื่อว่าเลือกรับงานที่ท้าทายเท่านั้น
จับคนพวกนี้ได้
ผมอย่างหนึ่งได้ไหมครับ
เท่าที่ผ่านมาเนี่ยผมจะเล่นสมมติอ่ะตอนแรกแม่เบี้ยอย่างเงี้ยตอนนั้นพอแม่เบี้ยปุ๊บ พวกหนังอีโรติกก็เข้ามาเต็มเลยผมไม่รับเลยก็กลายเป็นว่าเราฉีกไปเลยเราไปรับตอนนั้นไปรับปลายเทียนไปรับปลายเทียนละครก็แบบพูดกลอนแปดแล้วก็แต่งตัวแบบเป็นตัวในวรรณคดีไปเลยอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ฉีกลุกไปเลยไงฮะแล้วหลังจากนั้น พีเรียดก็มาเต็มไปหมดเหมือนกันก็กลายว่าเราก็ฉีกไปรับแบบพางชมพูตอนนั้นภาพยนตร์ก็เป็นแบบเป็นทหารเป็นอะไรเงี้ยคือเราก็พยายามฉีกลุกไปเรื่อยๆฮะแล้วก็หลังนั้นก็ มาจอมขมังเวทอะไรเงี้ยแล้วก็คือเราพยายามจะฉีกลุกเรื่อยๆแล้วก็ จนคนเขาจริงๆแล้วเขาจำหน้าจริงเราไม่ได้ <laughs> ก็มี
การแสดงกับคอมพิวเตอร์กราฟิกที่ต้องอาศัยจินตนาการทำให้กอล์ฟ อัคราตัดสินใจรับบทไพรทันที และฝากไพรดิบไว้เป็นภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายก่อนไปทำธุรกิจร้านอาหารในสหรัฐอเมริกา Put the barrier up. แม้พ่อแม่หย่าร้างกัน แต่ทั้งคู่ก็พยายามกลับมาดูแลลูกชายพร้อมกันเมื่อมีเวลา คือเรื่องราวจากภาพยนตร์เรื่อง Boyhood ที่ตามติดชีวิตของเมสันตั้งแต่เด็กจนโต โดยเอลล่าโคเทรนที่มารับบทนี้ก็ถูกบันทึกการเติบโตตั้งแต่อายุ 6 ขวบจนถึง 17 ปี ริชาร์ด ลิงเลเทอร์ ผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้ตั้งใจใช้เวลากว่า 11 ปี ตั้งแต่ปี 2002 เป็นต้นมา เพื่อรอคอยให้เด็กหนุ่มเติบโตไปตามช่วงอายุที่สอดคล้องกับบทภาพยนตร์ ซึ่งก็รวมไปถึงผู้มารับบทเป็นพ่อและแม่ด้วย เพื่อให้เห็นความเปลี่ยนแปลงทางร่างกายของนักแสดงที่ต่างมีอายุเพิ่มขึ้นจริง โดยไม่ต้องอาศัยตัวแสดงแทน
Brave and kind of fearless that way, and that was the quality I was looking for.
ซึ่งผู้ กำกับก็ย้ำว่าต้องการนำเสนอ แง่มุมของคนเราที่ว่าแต่ละคน
So that
มีวิธีที่จดจำชีวิต
optimism about the future, <laughs> just that you would be here 12 never
ตัวเองอย่างไรเมื่อเวลาได้ผ่านพ้นไปแล้ว
in a narrative, and Patricia and Ethan, but it's not as pronounced as.